วันนี้ก็จะมาเอาตัวรอดจากป่านี่ครับ ป่านี่ก็ไม่ใช่ป่าธรรมดาครับ มันเป็นป่านรก มีสัตว์ป่าอยู่แถวนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงสัตว์ไหม
ไหนพี่ พี่ น้ำใครอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเลย ลองชิมคงจะไม่เสียหายหรอกนะ น้ำก็สะอาดดีนะ เอา แกลองชิมดู มันโคตรอร่อยเลย อร่อยนะ
อร่อย
แถวๆ นี้ต้องมีอะไรกินแน่แล้ว ดูทรงแล้ว
เฮ้ยพี่ ผมหิวแล้ว เราหาอะไรกินดีกว่า
โอเค มันต้องมีอะไรกินแถวนี้แหละมั้ง
เฮ้ย อะไรน่ะ โอ้ เจออาหารแล้ว พี่ พี่ อาหารทางนี้
ไหน อู้ นี่มันคือกล้วย เฮ้ย ตรงนี้ก็มี เรารีบกินแล้วรีบออกจากที่นี่ดีกว่า รู้สึกอิ่มแล้วว่ะ เอาน้ำมานี่ เอา กินบ้าง
สดชื่น
เรารีบออกจากป่าที่นี่ดีกว่า
พี่ เราจะหลงป่าไหม
ไม่หรอกมั้ง เฮ้ย ได้ยินเสียงรถไหม
ได้ยินพี่ เฮ้ย เราจะรอดแล้วพี่
เออ เราจะรอดแล้ว อดทนอีกหน่อยนะ เราจะรอดแล้ว
ครับพี่
เออ เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว
ถ้าน้องๆ ชอบคลิป Caesar Man ให้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ถ้าพี่ๆ น้องๆ อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ บ๊ายบาย